สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เป็นกิจกรรมแจกอั่งเปานะซึ่งต่อจาก EP ที่ 142 นั่นเองนะครับเดิมนะครับจากการแจกของเรา3วอลนั่นเองนะ3 wallet นะครับครั้งนี้ไม่มีคนรับนั่นเอง EP ที่แล้วไม่มีคนรับ3 wallet นะครั้งนี้นะครับเราจะทบเป็น7 wallet นะครับสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมของเรานะก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเม้นเป็นคนแรกและเม้นถูกด้วยสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเม้นเป็นคนแรกแล้วอย่าลืมทิ้งเบอร์ TrueMoney Wallet เป็นภาษาไทยและชื่อไม่เอานามสกุลนะครับใต้คอมเมนต์นะครับหรือใครรอการตอบกลับจากผมก็ได้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเพียงแค่เพื่อนๆเม้นคำว่า ติดตาม คำว่าติดตามนะครับคำว่าติดตามนะ ติดตาม10คำว่าติดตาม10นะครับ10ตรงนี้เป็นเลขไทยก็ได้เป็นอาราบิกก็ได้นะครับคำว่าติดตาม10เพียง1ท่านเท่านั้นที่เข้าร่วมเล่นกิจกรรมของเราและเม้นเป็นคนแรกด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเจอกันคลิปหน้าประกาศผู้โชคดีเจอกันนะ